เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกวันที่ 21 เมษายนของทุกปี นับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของราชวงศ์อังกฤษปัจจุบัน เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ซึ่งในทุกปีเราต่างจะได้เห็นพิธีสวนสนามของเหล่าทหารกองเกียรติยศจากประเทศในเครือจักรภพ ทว่าในปี 2020 นี้นับเป็นอีกหนึ่งปีที่ต้องได้รับการจารึกไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ของราชวงศ์อังกฤษ เนื่องจากผลกระทบจากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้งานพระราชพิธีประจำปีอย่าง Trooping the Colour ต้องถูกยกเลิกไป อีกทั้งเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา สมเด็จพระราชินีนาถยังได้มีพระราชดำรัสโดยตรงต่อประชาชนชาวอังกฤษ เพื่อพระราชทานกำลังใจในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งนับเป็นครั้งที่ 5 ตลอดประวัติศาสตร์การครองราชย์ 68 ปีของพระองค์อีกด้วย และด้วยเหตุผลของวิกฤตการณ์ดังกล่าวที่ยังส่งผลกระทบมาถึงวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ที่ดูเหมือนว่าอะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไปเสียหมด ครั้งนี้เราจึงพาทุกท่านมารวบรวม 3 ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาให้ได้อ่านกันแล้วที่นี่ ดังที่กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าในปีนี้งานเฉลิมฉลองอย่างงานพระราชพิธีสวนสนามของกองเกียรติยศจากประเทศเครือจักรภพนั้นถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการ โดยในแถลงการดังกล่าวของพระราชวังบักกิงแฮมยังได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าตามคำแนะนำของภาครัฐต่องานเดินขบวนพาเหรดสำคัญประจำปีดังกล่าวที่หลายคนรู้จักกันในชื่อว่า Trooping the Colour นั้นไม่แนะนำให้จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 13 มิถุนายน คริสตศักราช 2020 ตามกำหนดการเดิม จากการประเมินสถานการณ์ว่าอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มากขึ้น เนื่องจากงานเฉลิมฉลองนี้จะเป็นการรวมตัวกันของสมาชิกราชวงศ์อย่างพร้อมหน้า ซึ่งขัดต่อมาตรการ Social Distancing ในขณะนี้อีกด้วย ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เห็นได้ว่าราชวงศ์วินเซอร์ได้รับผลกระทบอยู่ไม่น้อย การเปลี่ยนแปลงที่ 2 คือการเผยแพร่วิดีโอ footage หายากในขณะทรงพระเยาว์ของควีนเอลิซาเบธที่ 2 เนื่องด้วยมาตรการที่ต้องกักตัวอยู่บ้านของประชาชน จึงกลายเป็นอีกหนึ่งผลกระทบที่ทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ได้ ดังที่เคยเป็นเช่นทุกปีที่ผ่านมา ล่าสุดในโลกโซเชียลยังได้มีการเผยแพร่วิดีโอฟุตเทจหายากของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ขณะยังทรงพระเยาว์ในพระอิริยาบถสนุกสนานกำลังทรงเล่นอยู่กับพระขนิษฐาอย่างเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชนมพรรษา 94 พรรษาทว่าไม่เพียงเท่านั้นเพราะในอีกทางหนึ่งยังมีการเผยแพร่ภาพของคัพเค้กจากทางสำนักพระราชวังให้เหล่าประชาชนได้ชมกันผ่านทางบัญชี Twitter และบัญชี Instagram อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนชาวอังกฤษในอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงที่ 3 เจ้าชายแฮร์รี่ เมแกนมาร์เคิลและอาชีวิดีโอคอลถึงควีนเอลิซาเบธที่ 2 หลังจากเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นข่าวดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกได้อาสาสมัครออกเดินทางแจกอาหารให้กับผู้ป่วยในโครงการการกุศลหนึ่งหลังจากย้ายที่พำนักหลักไปอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิสแล้วเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดยังได้มีแหล่งข่าวจากสำนักพระราชวังที่สามารถเชื่อถือได้ให้ข่าวกับหลายสำนักข่าวว่าครอบครัวซัสเซกได้วิดีโอคอลตรงถึงสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2เพื่อถวายพระพรชัยมงคลดังที่เคยทำกันมาในทุกปีแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยมีการระบุเอาไว้อีกว่าในการวิดีโอคอลครั้งนี้ยังรวมไปถึงอาชีทายาทของครอบครัวซัสเซกที่เข้ามามีส่วนร่วมในวิดีโอครั้งนี้อีกด้วย นั้นสร้างความปีติให้แด่สมเด็จพระราชินีนาถเป็นอย่างมากที่แม้ว่าวิกฤตการณ์ดังกล่าวจะส่งผลกระทบให้เหตุการณ์รอบตัวและพระจริยวัตรต้องเปลี่ยนแปลงไปแต่ทว่าก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน